1-1โอ้โหในสกอร์รวมครับนัดที่2ตรงนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับตรงนี้ลิเวอร์พูลกลับเข้าสู่เกมแล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลรอบรองชนะเลิศในศึกคาราบาวครับคุณผู้ชมครับฤดูกาล 2024-2025 ในนัดที่ 2 คุณผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลครับวันนี้กลับมาเล่นในการแข่งขันจริงนี่ก็จะแข่งที่สนามแอนฟิลด์คุณผู้ชมครับ ดวลกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์คุณผู้ชม จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้นะครับตัวเกมจะเป็น FC25 และโหมดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นโหมดนัดชิงนะคุณผู้ชมครับชิงชนะเลิศดังนั้นสนามที่เราได้รับชมผ่านตัวเกมนี้ก็จะเป็นเวมบลีย์คุณผู้ชมครับเอาระบบตัวนี้ลิเวอร์พูล 4-2-3-1 ครับสำหรับตูเป็นทางซอนเบเกอร์ครับแนวรับมีเทนครับโคนาเต้ฟันไดโรเบอร์สันครับกองกลางมีกาฟินแบกแม็กลิสเตอร์แดนน่ามีซาร่ากักโปโซโบสไลรวมทั้งลุยดิอาสคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมแฟนคลับคนไหนทีมใดคอมเมนต์มาเลยครับ เอาส่วนทางสเปอร์ครับนำทัพโดยทางซองฮึมินเลยคุณผู้ชมครับโอ้โห วันนี้มาดู line up กันหน่อยระบบ 4-3-3 ครับ มีทางซองฮึมินครับ ที่นำทัพแล้วมีผู้รักษาประตูเป็นทางกิสกี้ครับแนวรับมีพอโลเดวิสเกสเปนนะครับส่วนกองกลางมีบิซูมาเบนทากัวนะครับซาส่วนแดนน่ามีคูลูเซสกี้ยางมินฮยอกและทางซองเฮมินคุณผู้ชมครับ ก่อนไปรับชมเกมการแข่งขันตรงนี้กำลังใจสุดสำคัญครับเพียงแค่คุณผู้ชม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เกมเริ่มครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนมาในชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายมาขวาครับส่วนทางทีมเยือนทางสเปอร์ครับมาในชุดสีขาวสลับกับสีน้ำเงินบุกจากขวามาซ้ายสุดมันตอนนี้ที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกไปลุยไปมันกันครับ บอลอยู่ที่ซาร่าครับ ลิเวอร์พูลต้องโอ้โหเน้นนะครับจากนัดแรกที่ ไปพ่ายในถิ่นของท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมมา1-0นะครับ ยังมีโอกาสคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจทีมรักทีมชอบได้เต็มที่เลยนะครับ ลุยกันตรงนี้ต่อ โมฮัมเหม็ดซาร่าผ่านขวามาที่เทรนต์ครับย้อนมาใหม่ ลุยดิอาส ให้มากักโปมีโอ้โหจะดีดยังไม่ผ่านครับ กินสกี้ครับเลือกศาสตร์ยาวมาแล้วดูครับบอลแม่จะปาดขวาแต่ลึกไปไหมครับลึกครับลึกออกข้างไปเลย บอลทุ่มของทางลิเวอร์พูลครับ ลูเดียส ย้อนมากักโปดีดซ้ายมาแอนโดโรเบอร์สันครับ เดียสให้มาแล้วโซบทสไลด์กดตรงนี้มาแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โห1-1 ประตูต่อ1โอ้โหในสกอร์รวมครับนัดที่2ตรงนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับตรงนี้ลิเวอร์พูลกลับเข้าสู่เกมแล้วครับ โอ้โห แล้วที่จะบอกคือนัดนี้ รอบรองชนะเลิศเนี่ยทั้งเหย้าทั้งเยือนไม่มี away goal นะครับ ตรงนี้1เท่าโอ้โหถ้าจบเสมอกันก็ไปต่อเวลาพิเศษครึ่งละ15นาทีแล้วถ้ายังเสมอก็จะไปดวลจุดโทษครับ โอ้แต่ตรงนี้ลิเวอร์พูลอาจจะมองลุ้นชนะไปแล้วครับโอ้โหกลับเข้าสู่เกมแล้ว โอ้มาได้เร็วเลยครับไม่ถึง10นาที เอาขอเสียงแฟนบอลลิเวอร์พูลหน่อยครับ แล้วแฟนสเปอร์อย่ายอมแพ้ครับใต้คอมเมนต์ให้กำลังใจได้เต็มที่เลยครับ โมเมซาร่านัดล่าสุดนี่ผลงานดีเลยคุณผู้ชมครับเหมา2เลยครับทั้งจุดโทษแล้วก็ การเล่นในสนามตัวนี้โอ้โหแล้วมาแล้วครับซาร่ากดตรงนี้ไม่ผ่านโอ้โห เอาตรงนี้ไม่ต้องกลัวผ่านขวามาคูลูเซฟสกี้ครับ ขอลองหน่อยครับ ลองวัด speed มาริมเส้นตรงนี้จัดจ่ายเข้ามาข้างในแม็กซ์เตอร์เอาแต่ยังโดนโฉกไป คูลูเซฟสกี้แหม จะแหวกข้างในแต่แอนโดโรเบอร์สัน โอ้ไม่ยอมครับ นัดนี้แอดมินบันทึกเทปในวันที่2กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568นะครับจะบอกว่าตอนนี้ที่แอดมินกำลัง พากอยู่เนี่ยครับสเปอร์เนี่ยเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดแล้วขึ้นนำไป 1-0 นะคุณผู้ชมครับเอาเป็นกำลังใจให้ทั้งสเปอร์และเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับจบแมตช์นี้ก็อย่าลืมมาอัปเดตผลใต้คลิปนี้กันได้นะครับรับชมเพื่อความบันเทิงครับเอาตอนนี้แอดมินวางแผนบันทึกการจำลองการแข่งขันไว้ให้คุณผู้ชมก่อนเลยครับ ช่วงนี้แอดมินติดเรียนคุณผู้ชมครับดังนั้นต้องวางแผนทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็วางแผน เรื่องความสนุกของโลกฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับเดี๋ยวตรงนี้ครับซาร่าจ่ายย้อนกลับมาเอาแล้วคินสกี้ฮู้โดน pressing ครับ โหลิเวอร์พูลต้องการประตูเพื่อ confirm ชัยชนะครับแล้วตอกส้นตรงนี้มา โอ้โหซาร่ามีตัดเข้าไปข้างในแล้วครับแต่บอลไม่หลุดถึงครับ ส่วนทางสเปอร์คุณผู้ชมครับถ้ายังไม่นับกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย5นัดล่าสุดพวกเขาเนี่ยแพ้3ไม่มีเสมอแล้วก็ชนะ2ครับโดยนัดล่าสุดสเปอร์เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะทาง เอฟบอกไป3-0 มีทางสกาเลตอาจายี่คุณผู้ชมครับรวมทั้งกับทางมอนะครับแหมซัดช่วงทดเจ็บก็ เก็บชัยชนะครั้งสำคัญได้ครับสำหรับสเปอร์ครับ ลุยกันต่อลุยกันใหม่ครับเดียส ย้อนมาที่โซสไล กวาเฟนแบกเคาะกับแม็กอลิสเตอร์บอลถึงกักโปย้อนมาดูครับเคาะแล้วไหลลื่นดีเหลือเกินครับวันนี้ โรสันตวัดกลับมา ดิอาสมีผ่านตรงนี้มาลึกไปถึงคินสกี้ครับ ปัญหาแนวรับของสเปอร์นี่เพียบเลยคุณผู้ชมครับอูโดกี้ก็เจ็บ โอ้คริสเตียนโรเมโรก็เจ็บโอ้นี่ แหมแล้วมีอย่างดากูซินด้วยนะครับผู้รักษาประตูวิคาริโอก็ยังเจ็บครับ ปัญหาเยอะเลยครับเป็นกำลังใจให้กับทางแฟนบอลสเปอร์และนักเตะทุกคนดูตรงนี้ครับ นี่แหละครับโอ้โหแล้วเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าคุณผู้ชมครับ โอ้ร้อนแรงทั้งในของจริงและตัวเกมตรงนี้ เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ สกอร์รวมตรงนี้ เป็น2-1ลิเวอร์พูลแซงแล้วครับ กลับมา เล่นที่บ้านของตัวเองในการแข่งขันจริงตรงนี้ ดูครับกดเต็มๆเลยครับ ซาร่าโอ้โหซัดหนีมือทางคินสกี้อย่างนี้ เรียบร้อยเลยครับ แมตช์ที่2ตรงนี้ 2-0 ครับสกอร์รวม แซงเป็น 2-1 แล้วครับลิเวอร์พูลครับ เดี๋ยวดูครับลูกทีมของอังเก้ปอโซคูนี่ จะต่อกรกับลูกทีมของอาร์เนอร์อย่างไรคุณผู้ชมครับ ลุยกันต่อตรงนี้ครับเทรนต์ บอลมีฝากเข้ามาเลยดีอาร์สดีดคืนมาที่ซาร่า ดูครับบอลจะพลิ้วตัดข้างในแต่สเปนครับยังดักได้อยู่ครับ โอ้แล้วสเปอร์เปลี่ยนเร็วเลยคุณผู้ชมครับ เป็นลิชาลิสันครับ ดูครับ วันนี้เจ้าตัวก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ บาดเจ็บไปพักใหญ่เลยครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านบอลโยนตรงนี้แล้วบอลตกตรงไหนครับโอ้โหตกถึงทางคินสกี้ครับ เดวิสครับบอลมีโยนฝากขวามาเบนทากัว บิซูมา เอาละครับบอล ข้ามมาทางฝั่งลิเวอร์พูล แล้วซาให้มาที่ซองฮมิน ขอขวาครับเบลกัวให้มาซองย้อนใหม่ลิชาดิสันโอ้โหดูครับ แม่เกือบไปครับลงมาใหม่กำลังขายังดีอยู่ครับโอ้โหแต่การยืนตำแหน่งของอลิสันเบเกอร์ ช่วยทีมไว้ได้ครับแล้วดูครับ สเปอร์มายืนแดนบนกันในกรอบ3คนเลยคุณผู้ชมครับ แล้วตัวนี้สลัดหลุดแล้วครับ แอนดรูว์สัน มีวัตสปีดความเร็วจะตัดเข้าใน แต่พอโร ตัดเกมได้สวยครับ คูลูเซฟสกี้ครับให้มาอ้าวสองตวัดคืน <laughs> ไม่ผ่าน แล้วลิเวอร์พูล เป็นช่วงเวลาของตัวเองบ้างเลยครับทางหงแดง โอ้ดูซาร่าโอ้โหดูครับเปลี่ยนจังหวะแล้วฝากข้างในเทรนต์ ดึงจังหวะซาร่าหลุดเดียวหลุดแล้วปั่นตรงนี้โอ้โห คุณผู้ชมครับ 3-0 โดยโมฮัมเหม็ดซาร่าคุณผู้ชมครับ โอ้โหแล้วเป็นความยอดเยี่ยมของเขาเองคุณผู้ชม อยู่ รายการวิ่งเนี่ยเตือนมาหลายจังหวะแล้วครับโอ้แล้วครั้งนี้ มันหลุดเดี่ยวไม่ต้องจับเลยครับ โอ้แปะซ้ายเลือกมุมเลยคุณผู้ชมครับแล้วดูดึงจังหวะแล้วไหลเข้ามา มีพื้นที่ระหว่างซาร่ากับ โอ้คินสกี้ครับ กรอบประตูมันกว้างใหญ่เหลือเกินครับ ดูครับ 3-0โอ้สกอร์รวมตรงนี้เป็น 3-1 แล้วครับลิเวอร์พูลหนีห่างไปครับ ลุยกันใหม่ คูลูเซสกี้ บอลให้มาริชาดิสัน สเปนครับ เอาอะไรครับซองฮือมิน พยายามจะโยกตรงนี้โยกอีกทีโอ้โหแต่โกนาเต้ ไม่ยอมให้อีกครั้งนะครับ <laughs> ไม่ถึง1นาทีในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ทดเท่าไหร่ สวสไลย้อนมาทด2นาทีครับ ลูเดียส ย้อนมาที่กักโปคืนมาดิแอสตบบอลกลับมาซาร่าโอเกตจะพิวไปไหนแล้ว <laughs> เอาแล้วบอลอ้อมขวามา แต่ลิเวอร์พูลดักได้หมดเลยครับ แล้วกำลังจะครบ2นาทีตรงนี้พอครบผู้ตัดสินเป่าเลยครับ เมื่อโอ้โหเป็นลิเวอร์พูลครับครึ่งแรก โอ้เอาฉันขึ้นไป3-0ไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ลิเวอร์พูล3สเปอร์0ครับ มาครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ โอ้กลายเป็นทางลิเวอร์พูลครับโอ้มาแซงโรตรงนี้ 3-0 ครับสกอร์รวมอยู่ที่3-1คุณผู้ชมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยังมีโอกาสสำหรับทั้งสองทีมครับ โคดี้กักโปครับย้อนมาที่ลูเดียส โซสไล บอลฝากมาซาล่าเคาะมาถึงโซสไลครับ ผู้เบิกรองประตูแรกให้กับทางลิเวอร์พูลตัวนี้ผ่อนคลายขึ้นเลยครับลิเวอร์พูล เอาแต่ตัวนี้เป็นเกมส่วนบ้างครับทางสเปอร์ บอลมีฝากเข้ามาตรงกลางครับเบนตากัว บอลหลอกมาตรงนี้ไหลตัดหลัง แต่ลึกไปถึงลิซอนเบเกอร์คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมนี่เลยครับโมเมซาร่า บอลมีให้มาตรงนี้เอาเลยครับเดียสผ่านซ้ายมาโรเบร์ตสัน บอลอยู่ที่โคดิกักโปครับ กักโป ดูฝากซ้ายโรเบร์ตสันย้อนกลับมาเซตกันใหม่ อ้าวแล้วไปถูกฉกบอลฉกตรงนี้โคนาเต้แม่แต่โอ้โหเทนลงมาช่วยได้ทันครับ แม่ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะมาในนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกนะคุณผู้ชมครับ โอ้ทางลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธได้ 2-0 เนี่ยเทรนต์มีอาการบาดเจ็บนะครับเล่นไม่ครบไม่เต็มเวลาคุณผู้ชมครับ เอาเดี๋ยวแข่งจินมาช่วยกันอัปเดตหน่อยนะครับว่าเทรนต์หายกลับมาทันหรือเปล่าครับ โอ้แต่ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เทรนต์หายเร็วๆพลิกมาตรงนี้โคดิกาโป โอ้โหมีจังหวะที่ใส่ซ้ายครับแล้วซ้ายตรงนี้มันโค้งโค้งโค้ง เมื่อเบียดเสานิดเดียวครับ คุณผู้ชมนัดนี้คุณผู้ชมเชียร์ทีมไหนกันบ้างครับเป็นแฟนคลับทีมใดคุณผู้ชมครับคอมเมนต์มาหน่อยครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ลุยกันตรงนี้ต่อครับฝากมาริชาร์ดิสัน ให้มาคูลูเซสกี้เอาเลยครับหนีแม็กลิสเตอร์ได้แต่จะวัด speed ตรงนี้โรเบร์ตสันโอ้โหเหลี่ยมดีกว่าครับ อลิสันเบเกอร์ จุดผู้วางยาวๆมาข้างหน้ากราฟินแบกให้มาแม็กอลิสเตอร์ตรงนี้เอาเลยครับ แกะพื้นที่ฝั่งซ้ายเติมมาเติมที่โรเบร์ตสัน โคดิกาโปโอ้โหจะพยายามแหวกครับแต่ยังไม่ผ่าน คู่นี้เนี่ยเจอกัน5นัดล่าสุดคุณผู้ชมครับพวกเขาไม่มีเสมอเลยนะครับลิเวอร์พูลชนะได้3ครั้งแล้วก็เป็นสเปอร์ชนะได้2ครั้งคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวดูครับตรงนี้เป็นอย่างไรบอลมาริชาร์ดิสันโอ้โหจะซัดอยู่แล้ว ยังครับ ยังไม่เสียประตูสำหรับลิเวอร์พูลในนัดนี้ครับ สกอร์รวม 3-1 ครับลิเวอร์พูลที่กุมความได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ครับในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับ เทรนต์ครับย้อนมาใหม่ แม็กลิสเตอร์ตัวนี้ข้างหน้ายัดมาถึงซาร่า แหวกแล้วคืนขวาครับเทรนต์ ดูครับเจอ ประคองสองก็ขอเล่นกับโซสไลไม่มีตื่นเลยครับเอาแต่ตรงนี้สองคือมิน บอล speed มาครับ ดูครับเทรนต์โอ้โหในการแข่งขันจริงก็ลุ้นให้หายเจ็บกลับมาได้ทันเอาตรงนี้มีตัดเข้าในมาเฉยเลยครับ บอลย้อนมาครับ สาให้มาริชาร์ดิสันโอ้โหจะได้รอเป้า ล็อกของฟันไดมาได้ทันแล้วสำคัญจริงๆครับแล้วตรงนี้เทรนต์เอาออกไปอีกทีหนึ่งแถว2โอ้โหสเปน ให้มา บอลดีดมาครับบิโซมาแล้วนี่เลยครับแม็กสเตอร์ ตัดเกมกับจังหวะสำคัญได้ดีครับ ส่วนสเปอร์นี่ผู้เล่นคนสำคัญอีกหนึ่งคนนี้ก็ยังมีเจมส์เมดิสันนะคุณผู้ชมครับ ผู้เล่นมิดฟิลด์คนสำคัญแต่ตรงนี้ย้อนมาย้อนตรงนี้โอ้โหติดบล็อกแล้วก็โอ้โหสกัดยาวไปก่อนครับอาชิเก แล้วบอล <coughs> มีเกี่ยวตรงนี้แล้วมีปั๊มเทรนมาแล้วครับเทรนมาช่วยอีกแล้วครับ เอาแล้วตรงนี้โซสไล ฝากขวามาครับซาร่า ความเร็วตรงนี้มีครับข้างในกรอบมีเติมมา3มา4คนแล้วครับเปิดได้ไหม ได้ครับย้อนมา โซสไลเล่นกับไมเอสเตอร์แล้วตรงนี้มาเร็วๆโอ้โหขวาของโรเบร์ตสัน มีได้ลองส่องประตูบ้างครับ ไม่ถึง15นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ3-0ที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ ดูครับ โปรแกรมในนัดถัดไปนี้ก็เป็นฟุตบอลถ้วยต่อเนื่องนะครับลิเวอร์พูลเดี๋ยวพวกเขาจะไปเยือนทางไพมัตอาเกียคุณผู้ชมครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนคุณโอเต้ มาช่วยได้ทันครับ จริงๆจะอ่านเป็นพรีมัตอากายก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็เป็นทีมจาก แชมเปี้ยนชิพคุณผู้ชมครับเอา ลุยกันครับคุณผู้ชมครับขวาต่อครับ เทรนต์ บอลมียกกลับมา แล้วบอลมีชิ่งซาร่า ย้อนมาที่ทางโซโบสไล จะเปลี่ยนจังหวะแต่ยังไม่ผ่านครับสเปอร์พยายามสวนครับแต่นัดนี้ดูครับเทรนต์ ดูครับ แฟนลิเวอร์พูลคงต้องลุ้นกันให้เทรนต์กลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับโอ้แต่แบ็คตัว backup อีกคนหนึ่งก็ยังมีทางเจ้าหนูคอนเนอร์เบดลี่นะครับที่ โอ้ช่วงที่เทรนต์มีปัญหาการบาดเจ็บนี้เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับแล้วมาเลยครับตรงนี้โอ้โหดูลอยตัวมาสกัดเปโดพอโร ดูครับบอลมีย้อนมา โรเบร์ตสันมาตรงนี้ยัดมาถึงกักโปโอ้โหจะไซก้อยครับ บอล ออกหลังไปครับ แล้วขยับเปลี่ยนตัวบ้างครับลิเวอร์พูลใช้เดียโกโชต้านะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เผชิญปัญหาบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆครับ แล้วเมื่อกี้สเปอร์เห็นแวบๆเป็นทาง โอลิกิรอนนะครับมาแทนทางสเปนโอ้โหแต่โยนตรงนี้โอ้โหวาจูฟันได้ ลุ้นเลยครับ ดูจังหวะที่โยนมาแล้วมีลอยครับลอยเอาชนะได้ไหมแต่จังหวะโขกตรงนี้ บอลไม่ตรงกรอบครับมันหม่งไม่ถนัด ส่วนทางสเปอร์เนี่ยพวกเขามี ส่วนสำคัญเลยครับพวกเขาเล่นใน FA ครับรอบ 4 นัดถัดไปเนี่ยก็จะแข่งวันที่ 10 กุมภาพันธ์แข่งวันถัดมาจากลิเวอร์พูลที่เจอกับพลีมัธอากายนะครับเดี๋ยวตรงนี้ จังหวะที่ยัดไปสเปอร์ในรอบ 4 ก็จะไปเยือนแอสตันวิลล่าคุณผู้ชมครับที่โอ้โหข่าวเพิ่งปิดดีลคว้าตัวมาคัสแรดฟอร์ดมาด้วยนะครับสเปอร์ก็ มีเรื่องให้ลุ้นให้ท้าทายกันด้วยครับตัวนี้บอลโอ้โหปั่น โอ้โหซาร่า แฮตทริกไปเลย เอาไปเลยคุณผู้ชมครับ สุดสุด สุดสุดจริงๆครับโอ้โหคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 หนังคนละม้วนเลยครับ มาเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลบ้างครับ แปรซ้ายปั่น คมกริบครับ สุดสวยสุดงามเลยครับโมเมซาร่า 4-0 สกอร์รวม 4-1 ที่ ลิเวอร์พูลหนีห่างทางท็อตแนมสเปอร์ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ แต่ลิเวอร์พูลนี่เหมือนมีข่าวว่าทางโจโกเมส มีกลับมาซ้อมแล้วนะครับรวมทางดาวินเยสด้วยนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวดีของแฟนคลับแฟนบอลของลิเวอร์พูลด้วยครับ อ้าวแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับลิเวอร์พูลเอาชนะในแมตช์ที่ 2 ได้ 4-0 ครับ รับชมเพื่อความบันเทิงขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีครับ